One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องกลับมาพบมาเจอกันเก้านะครับผมกับเฮาสองคนนะครับกับน้องอ่อนนะครับกับช่องหนุ่มสาวอินดี้สามประดินครับผม
จ้า
ครับผมวันนี้ก็มีเมนูพิเศษพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เมนูเด็ดๆนำเสนอเช่นเคยค่ะพี่น้อง
ครับผม ตำทะเลเดือดพี่น้องตำทะเลเดือดมื้อนี้
ตำทะเลเดือดล้นครกนะจ้าเห็นบ่พี่น้องตอนเทนะโอ้ย
ครับผม พริ กอะไร 40 เม็ด40 เม็ด
พริก 40เม็ดค่ะมื้อนี้
โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นัวๆแน่ๆนะครับผม
สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้เผ็ดซีดซัด เช่นเคยค่ะ
มาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสาวอินดี้เด้อครับผม
จ้า
กับเมนูแซ่บๆวันนี้ครับผม
เมนูนี้เด็ดอีหลีเลยค่ะตำทะเลเดือดมี
โอ้ยบอกแล้วกันน้ำลายแตกเลยเนี่ย
หมึกลวกแล้วก็ กุ้งสดนะจ้าแล้วก็ไอ้
น้ำลายแตกเลยหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
กุ้งนี่หนูจะลวกใส่น้ำด้วยจ้ะ
โอ้ย
มีกุ้งสุกนำ
มีสดเนาะมีสดกับดิบเนาะ
ผักเครื่องเคียงกันหลายคือเก่าจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้ะ
พี่น้องเลย
ไอเมนูไหนก็ขาดผักไม่ได้เนาะ
โอ้ย น้ำลายแตกน้ำลาย
สองคนหนูอะกินผักดีดี
แตกน้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้องเลย
มาค่ะ FC สุขุสุคนพี่ป้านาอา
มาครับพี่น้องเดี๋ยวลงมือนะครับอันนี้
มากินตำทะเลเดือดนำหนูกับ
กาซี ขออนุญาต ใช้มือแน่เนาะใช้มือแน่ใช้ซ้อนแน่เนาะใช้บ่วงเลย
ชิมน้ำก่อน
พี่น้องเลยเดี๋ยว
เผ็ดซีดซัดเช่นเคย
นะเดี๋ยวจับ ไอ้กุ้งให้พี่น้องกินก่อนนะนี่
คำแรกคำแรกขอเป็นหมึก
น้องเอ้ย
เป็นหมึกยั่วๆค่ะ
พี่น้องเลย
เมนูนี้ก็ยั่วน้ำลายหน่อยเด้อจ้ะผู้ใดอัน เข้ามาก็ได้เนาะ
มาครับผมพี่น้อง
มานี่ค่ะแซ่บๆค่ะ
แซ่บๆนะกันครับผม ไม่รู้ใจดี
ซีดซัดเช่นเคย
โอ้แซ่บแล้วเลย ก็ได้เรื่อยๆเนี่ย แซ่บๆนัวๆพี่น้องเอ้ย
ยกนิ้วให้เลยค่ะมือ ตำทะเลเดือด มีเม็ดกระถินน้ำด้วยกัน ตำใส่เส้นขนมจีนแห้ง
พี่น้องปลาหมึกครับผม
สูตรขนมจีนเหรอ
พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เอา ขอเป็นกุ้งสดคำเนี่ย
แซ่บเลย คักๆเลยเดี๋ยวลองสดน้ำก่อนขออนุญาตสดน้ำก่อน
แซ่บแซ่บ
ครับแม่ครับผมปลาหมึก มาเด้อครับ FC ทุกคนนะครับเด้อมาเด้อครับ
เด็ดอีหลีค่ะมื้อนี้ รสชาติซีดซาด เผ็ดเปรี้ยวหวาน ถึงใจเนาะ
ลองเลย
กินเพื่อ FC ทุกคนด้วยจ้ะ
แซ่บๆครับผมไว้ไปน้องเลย
มาเด้อมานั่งกินนำกัน กินหลายๆคนเป็นแซ่บเนาะ
กุ้งมึกนี่แก ไม่ได้ซื้อแพงนะครับพี่น้องกุ้งมึกนี่จานละ100ครับผมจานละ100รวมกันเลยครับพี่น้องบางหุ่งนี่ก็ ไอ้ญาติคนบ้านเดียวกันเพื่อนให้มานะครับพี่น้องเลยขอบคุณหลายๆด้วยครับผม บางหุ่งอะไรเพื่อนให้มาเกือบ10 กว่าหน่วยผม
หลายอยู่
10 กว่าหน่วยเต็มตู้พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ชอบไปมึงนัวเลย
หมึกกล้วยเนาะเนี่ยเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องบ่ว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าสปป.ลาวหรือว่า คนอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มสาวนี่ก็มีเมนูนะครับตำทะเลเดือดพี่น้องเอ้ย
ตำทะเลเดือด
การสิสลับเฮ็ดคลิปไปนะครับผมการสิเฮ็ดคลิปกินกับข้าวกับน้ำพาพี่พาน้องหาเลาะนะครับ หรือว่าผมมีเวลาเนี่ยกันนี่ครับเลิกงานมากันเนาะมีกับข้าว เมนูพิเศษให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้กินนะครับผม
สุดยอดสุดยอด
ผักก่อน
ขาดบ่ได้เลยผักนะ เมนูใดก็ต้องมีผักอ่ะ
จับอือ ขออนุญาตใส่มือได้ไหมน้องล้างมือแล้วครับผม ใส่บ่วงมันบกคักครับพี่น้อง
กุ้งนี่หนูก็ล้างน้ำโซดาแล้วเดี๋ยวจะเอาขี้เอาอย่างออก เรียบร้อยพร้อมรับประทาน
เข้าเลย ผู้ใดน้ำลายแตกขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง แซ่บไปเลยครับพี่น้อง บุเทศเอานะครับแซ่บไปเลยวันนี้น้องออนเฮ็ดเมนูวันนี้สุดยอดครับ
สุดยอดยกนิ้วค่ะ
สุดยอดเลยน้องยกนิ้วเลยครับผม
เด็ดเด็ด ผลใหญ่ สดน้ำให้พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องเข้ามาแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์กำลังใจดีๆด้วยครับพี่น้อง ที่เข้ามาคอมเมนต์หนุ่มสาวอินดี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาติชมได้ครับผมติชมได้ครับพี่น้อง
จ้า
บอกเคสบอกสร้างกันครับผม
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องหนุ่มสาวอินดี้ด้วยจ้า
พี่น้องคำไม่ใหญ่โอ้ยเดี๋ยวเอากุ้งให้เบิ่งกันนะ
เมนูกุ้งตำทะเลเดือด เดือดแล้วก็ซีดซาดด้วย
ครับ ครับ ขอตักกินน้ำก่อนพี่น้อง มือจับแบบบ่ได้สดน้ำ มา ไปไหน ครับ
เผ็ดปากโป
เต็มปากเต็มคำ หมึกตัวนี้ หมึกตัวนี้ง่ายเลย มาเดี๋ยวจะป้อน น้องอ่อนนะครับ ป้อนเพื่อนน้องอ่อนนู้นคำใหญ่เลยพี่น้อง
คำใหญ่แท้
นะ เอาแซ่บๆเลย พี่น้องเลย ถึกใจเพื่อน คำบางใหญ่ พี่น้องเลย ป้าดิ กุ้งไปเลย ถึกใจเลย
แบบสุกก็มีจ้ะ
ถึกใจได้พี่น้องเอ้ย
คำใหญ่มาก
ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง กุ้งหมึกนะครับจานละ100นี่รวมกันนะครับ รวมกันจานละ100พี่น้องเลย มาหุ้งกับญาติพี่น้องให้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคาเลยมันนี่พี่น้องเอ้ย โหแพงนะครับกินกุ้งแพงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจบ่ดีครับผมอาจจะได้กุ้งตัวเท่านี้แหละครับ บ่ดีแซ่บ
เผ็ด
กุ้งใหญ่ละก็สิแพงบ่มีเงินพี่น้องเลย ครับหลาย
เผ็ดปากปู
โอ้ยกับ
เต็มอัน
พริก40 เม็ดเนาะ เหงื่อเริ่มออกแล้วปะเนี่ย
เต็มมันพุงแก้มเลยอ่ะ ถาดยักษ์ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่ป้าน้าอา ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนาะ มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มสาวอินดี้เฮ็ดคลิปเนาะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ติชม ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ อีกอยากเว้าเรื่องนึงนะครับผม ขอบคุณพี่ชนทิชานะครับเด้อ ที่เพิ่นคอยให้กำลังใจหนุ่มสาวอินดี้มาตลอดครับผม ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่ชนทิชา เอ้ย ชนทิชานะครับผม ชนทิชานะครับ ช่องเพิ่นกะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับผม กะพี่น้องท่านใดเข้าไปเยี่ยมเยียนเพิ่นได้นะครับผม เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โอ้ แซ่บครับ ห้องเพิ่นนะครับผม มาครับพี่น้อง
เผ็ดบาดปู
แซ่บหลาย สุดยอด สุดยอดเลย สุดยอดอีหลี
เผ็ดซี้ดซ้าดอีหลี เผ็ดอีหลีเหรอ
โอ้ย พี่น้อง เป็นพี่น้องในช่องยูทูบนี่ เพิ่นอยู่ในเขตชลบุรีหลายๆนะครับผม เพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่า โอ้ย แต่ว่าใกล้ๆกัน เพิ่นว่าอยู่ใกล้กันนะครับผม ของผมก็อยู่เคหะแหลมฉบังนะครับ ชลบุรีนะครับผม ก็พอดีมีพี่ๆน้องๆนะครับ เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ บอก โอ้ย อยู่ใกล้กันนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอ พบเจออยู่เด้อครับพี่น้อง
แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้เด้อจ้ะ
ครับผม
มานั่งกินของแซ่บๆเหมือนกันเนาะ
นัดเจอกันได้ครับผมพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตเช็ดเหงื่อหน่อยเด้อ เผ็ด
ผักหน่อย
ดูจากสีหน้าเด้อจ้ะนี่
ครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ถ้าไม่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องค่ะ มันต้องเผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน
กุ้งจานละ 100 ก็ถือว่าสดนะครับผมเนาะ เพราะว่าน้องอ่อนเพิ่นสีล้างอะไร เพิ่นเอาไปแช่ไอ้ตู้เย็นเนาะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะครับ ล้างโซดาแล้วเพิ่นก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ เนื้อกับปลานิลตึงๆเลย ปลานิลพี่น้องเอ้ย เย็นๆพอดี เออ มันน็อกน้ำแข็ง โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงแซ่บแฮง มาคำในตีสิป้อนอีกนี่มา
ไม่เอากินแล้ว
ไม่เอาแล้วโอ้สงสัยแน่นแล้วครับในบ้านยังแน่นแล้ว
โอ้ยเผ็ด เผ็ดปากโบ
พี่ๆน้องๆครับโอ้วันที่พ่อกับเพื่อนกันได้ไปอ้าปากกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่ากับพี่กับน้องก่อน นะครับผมครับจังไดล่ะผมก็ ซึ้งใจนะครับพี่น้องซึ้งใจแห้งแต่ว่า พี่ๆน้องๆทุกคนนะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าจังสั้นจังซี่นะครับพี่น้องเลยผมอ่านแล้วผมดีใจนะครับมีแฮงนะพี่น้อง
มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
โอ้ย ก็จะเพชรแน่ละพี่น้องเอ้ย
FC ขอมาไล่เด้อจ้าอยากให้หนูกับหนุ่มอินดี้เฮ็ดไอ้เมนูหยังกะ
ครับผมทักทายคุยกันไปนะครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจัดให้เด้อจ้ะ
ผมก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องเพราะว่าคลิปเก่าคลิปใหม่พี่น้องเดี๋ยวพาไล่ผมจะไล่ตอบเลยนะครับทุกคนเลยนะครับที่ไม่ให้น้อยใจกันนะครับผมพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
น้องครับ
เดือดอีหลีค่ะพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ตำทะเลเดือด
ใจต้องใจมึง
สมซื่ออีหลี
สมซื้อสมราคาครับพี่น้องก็ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้อง จานละ100ครับพี่น้องเลย ถ้าว่าซื้อเป็นโลอะไรมันก็โอ้เป็น200บ่240 270พุ่นเลยพี่น้องเองกุ้งก็ได้ตัวใหญ่นี่ก็ได้ มา เอาคำยังไง
เอา
อยากได้คำนี่ลำลาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินคำนี้ก่อนจะได้ ลาไปด้วยน้องแล้ว
เผ็ดปาก
โอ้ยดอกเหือมันเริ่มมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเหือเริ่มแตกแล้วนี่ครับผม
กินบ่หมดกะเสียไว้เคลียร์ทีหลังเลยค่ะพี่น้องค่ะมันตอนนี้มันเผ็ดแล้ว
เราคำใหญ่เลย
ตำทะเลเดือด4 เม็ดไอ้พริก40 เม็ด
เตรียมพักไว้ก่อนสิเมี่ยงคำใหญ่ ให้น้องอ่อนเพิ่งจับให้นะครับพี่น้อง
อ้าว บินคำปาก สุดยอดเลยค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ไปจัดเด้อจ้าพี่น้อง
หวานจ้ว
ไปจัดเด้อค่ะเมนูนี้ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ตำทะเลเดือด อันนี้บ่ได้ทิ้งนะจ้ะเดี๋ยวเอาไว้เคลียร์ทีหลังเนาะ
เดี๋ยวจะคำก่อน ติดใจอีกพี่น้องติดใจก่อน
สังเกตดูจากหน้าตาได้จ้ะ อร่อยแล้วก็เผ็ดแต่ก็อร่อยนะคะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเมนูส้มตำ ตำทะเลเดือด
พักจนเบิดพี่น้อง
เบิ่งผักเต็มถาด
จังแซ่บบ่แซ่บ
เหลือแค่นี้อะ
เอาครับผมพี่น้องก็จะได้เวลาเนาะได้เวลาลาพี่และน้องแล้วเนาะ ก็คือเก่าแล้วพี่น้องท้ายๆก็ขอบคุณกำลังใจดีๆขอบใจขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเลยขอบคุณกำลังใจดีๆหลายๆดี
ขอบคุณนะคะ
ถ้าบ่ได้พี่ได้น้องมาคอมเมนต์หรือว่ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจดีโอ้
จ้า ก็บ่มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปเนาะอย่างว่าล่ะ
ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับพี่น้องเลยก็ได้พี่ได้น้องนี่ครับจากช่อง YouTube หรือว่าจากนอกช่องกันก็มีนะครับไอ พี่ๆน้องๆอยู่โรงงานเพิ่นก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผมตลอดนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
จากใจ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าว่าหนูกับหนุ่มอินดี้จะพาพี่น้องเฮ็ดเมนูอย่างกินเนาะจ้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้กับเฮาสองคนน้องอ่อนครับลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ